ลานี้นะคะจะเป็นเหมือนขวัญและกำลังใจให้กับคนอีกมากมายที่กำลังดูอยู่เลยนะคะ
소감을 들어보겠습니다.
เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกนะคะของ New Channel Master พักคยองอกกันดีกว่าค่ะ
애터미도 마라톤이다. 안 녕하십니까? 애터미
อะโทมี่ก็คือมาราธอนนะคะ
New 샤로드 마스터
สวัสดีค่ะ Guide Runner แห่งอะโทมี่นะคะ
박경옥입니다.
New Channel Master ผักคยองอกค่ะ
와!
ว้าว
이 자리에 오기까지 강산이 한번 바뀌었습니 다.
กว่าจะมา ถึงจุดนี้ได้นะคะ
그래서 오늘 이 순간이 더욱 벅차고 감 격스럽 습니 다.
ก็ลำบากเหลือเกินนะคะ ดังนั้นเนี่ยวินาทีนี้เนี่ยค่ะก็เป็นวินาทีที่มีค่าและน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
저는 애 터미를 만나기 전 동양정 불학 을 전 공하고 평생 교육
ค่ะก่อนที่ฉันจะได้มาพบกับโทมี่นะคะ
대학
ฉันเป็นอาจารย์ฟรีแลนซ์ค่ะที่เรียนเอกปรัชญาตะวันออกนะคะ
관 공사 등에 서 한 문 고 전을 강의 하던 프리랜서 강 사였습 니다.
แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับวรรณกรรมจีนนะคะ
지 금은 전 세계에 애터미의 가치를 알리는
ส่วนตอนนี้นะคะก็กำลังเหมือนทำงานนะคะในฐานะ
애터 미 가이드 러너로 달리고 있 습니다.
guide runner ของ Atomy อยู่ค่ะ ที่คอยแบบบอกเล่านะคะเกี่ยวกับคุณค่าของ
이 상현 박사 님의 강의 중 에
Atomy ไปทั่วโลกเลยค่ะ
토 끼 와 거 북이 이야기가 있습니다.
ค่ะมันมีการบรรยายของดร.ลีอยู่นะคะ
한국 동 아
ที่เล่าเรื่อง
유 보천 리
กระต่ายกับเต่านะคะ
소걸음으로 천리를 간다는 기념석이 있죠. 저는 거북이처럼 또 황소처럼
ค่ะแล้วก็มันมีที่สนามหญ้าของบริษัทโคม่า
느리지 만 멈 추지 않 았습 니다.
BNH นะคะที่สลักไว้ว่าก้าวเดินของวัวสามารถเดินทางไปถึงพันลี้นะคะ
그리 고 습 관을 바 꾸 며 성 장했 습 니다. 저는 2023년 부터
ฉันก็เหมือนกับเต่าแล้วก็วัวนะคะก็คือแม้ว่าจะช้าแต่ก็ไม่หยุดเดินค่ะแล้วก็เติบโตนะคะ
기부 마라 톤을 시 작 했고 2024 년부터는 새벽 4시 30 분에 일 어나
จนสามารถมายืนถึงจุดนี้ได้ค่ะ
5분 감사일기를 쓰고 애터미 플래너를 작성합니다.
ค่ะฉันเนี่ยเริ่มวิ่งมาราธอนนะคะตั้งแต่ปี 2023 นะคะจนถึง 2024 นะคะ
또 곧 바로 달립니 다. 저는 첫 발이 라
ฉันตื่นนอนเนี่ยตอนตีสี่ครึ่งทุกวันนะคะแล้วก็เขียนบันทึกขอบคุณ
가 쉽 지 않은 체질 입니 다.
5 นาทีแล้วก็เขียน planner โทมี่ด้วยค่ะ
하 지만 매 일 조금씩 꾸준히 달리다 보니 지금은 하프 21km를
ค่ะฉันก็วิ่งทุกวันเลยนะคะจนตอนนี้เนี่ยสามารถวิ่งจบฮาล์ฟมาราธอนได้แล้วค่ะ
완주 하게 되었습 니다. 애터미 사업도 똑같더라고 요.
ธุรกิจอะโทมี่ก็เหมือนกันค่ะ
꾸 준한 습관으로 성장시키면
ฉันมั่นใจนะคะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยสร้างการเติบโตด้วยนิสัยที่แบบ
임페리얼까지 완 주할 수 있을 거 라 고 자 신합니다.
ทำอะไรสม่ำเสมอทุกๆวันเนี่ยเราก็จะสามารถวิ่งเข้าสู่เส้นชัยได้ค่ะ
저는 새벽 마다 애터미 로고 티셔츠를 입고 달립니다.
ซึ่งเส้นชัยนั้นก็คือตำแหน่ง Imperial ทุกๆเช้านะคะฉันจะใส่เสื้อยืดโลโก้อะโทมี่ออกไปวิ่งค่ะ
백 만 나가 합니 다. 365일
แล้วก็จะทำภารกิจ Go 100 ไปพร้อมๆกันค่ะ
한 번도 빠짐 없이 달리 며 만 나는 사람들에 게 인사를 하고
ทำ 365 วันต่อปีเลยค่ะไม่มีขาดแม้แต่วันเดียวนะคะ
화이 팅 을 외 칩 니다. 그러다 보면 누군가 애터미 하고 부르고 심지어 새 벽
ค่ะเวลาฉันเนี่ยทักทายนะคะฉันก็ตะโกนสู้ๆค่ะแล้วบางคนเนี่ยเรียกฉันว่าอะโทมี่ด้วยนะคะแล้วก็
제품 주 문을 합 니다. 세상에 는
มาออเดอร์สินค้าฉันค่ะตอนเช้ามืดแบบนี้ก็มีค่ะ
저희 팀 도 모두 함께 습관을 바꿨습니다. 긍정학원으로 하루를 시작하고 1일 1팩
ค่ะทีมของเราก็ได้เปลี่ยนไปด้วยค่ะจาก
데일리 엑스퍼트 마스크팩으로 하루 를 마 무리합 니다.
ความคิดบวก ของฉันนะคะฉันก็เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการ
제품 체험,
พูดกับตัวเองในแง่บวกนะคะ
운 동, 식 단, 독서 등 다양한 챌린지를 서로 하며 칭찬하고 응원하며 성장했습니다.
แล้วพวกเราเนี่ยก็เติบโตนะคะด้วยกิจกรรมต่างๆนะคะที่ทำมาด้วยกันมีการ test สินค้าออกกำลังกาย
그 결과 저희 모두가
ควบคุมอาหารอ่านหนังสือนะคะ
행복한 승급을 이뤄냈습니다.
และผลลัพธ์นะคะก็คือทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นตำแหน่งได้อย่างมีความสุขค่ะ
세 상에는 일이 쉽지 않다고 생각합니다.
ฉันคิดว่าในโลกนี้นะคะไม่มีงานไหนที่ง่ายหรอกค่ะ
애터미 같 이 가 문을 바 꾸는 일이 쉽겠습니까?
แล้วการที่เปลี่ยนนะคะครอบครัวของเราเนี่ยให้เหมือน
그 렇지 만 어 려운 일도 없 습 니다.
อยู่ดีกินดีขึ้นก็ไม่ได้ง่ายค่ะ
인 생 은 마라 톤이라는 말이 있습니다. 저 는
มันก็เหมือนกับมาราธอนนะคะ
애터 미도 마라톤이라고 생각합니다.
ฉันว่าอะโทมี่ก็คือมาราธอน
왜냐 하면 애터 미는 하루아침에 끝나거나
อะโทมี่เนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่จะจบลงภายในวันเดียวหรือข้ามคืนนะคะ
당장 눈 앞에 이익이 보이는 사업 이 아닙 니다.
หรือเห็นผลกำไรได้ในทันทีค่ะ
매 일 한 발짝씩
แต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอก้าวไปเรื่อยๆทีละก้าวทีละก้าวนะคะ
꾸 준히 앞 나아가며 시 스템을 구 축하여 정 상에 오르 는 사 업이 기 때문입니다.
เพื่อสร้างระบบแล้วก็ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดค่ะ
저 에게 애터미는
สำหรับฉันนะคะ
마라톤입니다.
อะโทมี่เนี่ยคือสัญลักษณ์แห่งความหวังค่ะ
사실 저는 뇌 수막 종양을 앓고 있고 얼굴에
ความจริงแล้วนะคะ
원인 모를 피부병으로 오랫동안 고생했습니다.
ฉันเนี่ยป่วยเป็นเนื้องอกใน เยื่อหุ้มสมองนะคะ
하지만
แล้วก็เป็นโรคผิวหนังด้วยค่ะ
애터미라는 희망 이 있 어서 매일 에너지 넘치는 하루를 열어갈 수 있 었습 니다.
แต่เพราะว่าฉันเนี่ยมีความหวังที่ชื่อว่าโทมี่ ฉันก็เลยแบบ มีพลังได้ทุกๆวันเลยค่ะ
멀 리 미국에서 늘 걱정하시던 스폰서님,
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
함께 도와 준
ที่คอยห่วงฉันอยู่เสมอนะคะจากอเมริกานะคะ
진 심으로 감 사합니다.
แล้วก็ partner นะคะ ทุกคนที่คอยช่วยเหลือกันนะคะ
여러분 덕분에 제가 이 자리에 섰 습 니다.
เพราะทุกคนนะคะฉันจึงมายืนอยู่จุดแห่งนี้ได้ค่ะ
그리 고 늘 묵묵히 응원해준 두 아들과 남편, 엄마 같은 큰언니,
แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ ลูกชายทั้งสองคนแล้วก็สามีนะคะ
저는 가족들에 게 외칩 니다.
ที่คอยให้กำลังใจอยู่เงียบๆนะคะ
사 랑 해요. 드디어 엄마 승급했다!
ค่ะนี่นะคะแล้วก็รวมถึงพี่สาวคนโตด้วยนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ฉันอยากจะบอกว่ารักนะ
여 기 까지 오는데 오랜 시 간이 걸렸 습 니다.
ในที่สุดก็ได้ขึ้นตำแหน่งแล้วค่ะทุกคน
그래도 저는 이 시간만큼은 소중하다고 생각합니다.
ฉันคิดว่าระยะเวลาที่ยาวนานกว่าจะ
앞 으로 저는
มาเป็นชั้น Rose Master ได้นะคะก็เหมือน
파트너 들의 성공을 위하여 달릴 것입니다.
เป็นการ เหมือนช่วงเวลาวางรากฐานให้กับตึก100ชั้นค่ะ
혼자 가려면
ถ้าเกิดมันแน่นแล้วฉันคิดว่าสามารถไปเร็วขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นแน่นอนค่ะ
빨리 가고 멀 리 가 려면 함께 가 라는 동행만리라는 말이 있습니다.
ค่ะแล้วมันมีคำพูดหนึ่งนะคะ
저는 오 늘도
เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากไปให้เร็ว
파 트너 들의 성공을 위하여
จงไปคนเดียวแต่ถ้าเกิดอยากไปให้ไกลจงไปด้วยกันค่ะ
운동화 끈 을 다 시 묶 습 니다. 그리고
วันนี้นะคะ ฉันก็เลยนะคะ ผูกเชือกรองเท้าพร้อมจะเดินไปกับ partner แล้วค่ะ
저의 각 오의 구 호를 제 안 드립니다.
อยากจะเสนอนะคะคำขวัญวันนี้ให้กับทุกท่านค่ะ
제가 면 하면 여 여러분께서는
ถ้าเกิดฉันพูดว่า run run ให้ทุกคนพูดว่า Atomy นะคะ
애터미라고 외쳐주세요.
โอเคไหมคะ
준비되셨나요?
พร้อมไหมคะ
자,
โอเค
구호 시작!
1 2 3 run run
Run run 애터미!
Atomy
고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ รักนะคะ
어려움 속에서도.